สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อิ่มมนต์รสวันนี้พาคุณผู้ชมมาตามรอยขนมไทยโบราณ ขนมฝอยเงินค่ะ ที่ในอดีตเคยเป็นขนมไทยในสำรับมงคลนะคะ แต่ว่าวันนี้หากินยากแล้วค่ะ เพราะว่ามีผู้สืบทอดน้อยเหลือเกิน แต่ว่ายังมีอยู่ที่นี่ค่ะ ที่บ้านดอนแร่จังหวัดราชบุรี เขายังคงรักษากรรมวิธีการทำและภูมิปัญญาแบบดั้งเดิมไว้ค่ะ
เพราะวัตถุดิบหลักที่ใช้ทำฝอยเงินไม่ใช่ไข่ขาวทั้งหมด หากคือน้ำค้างไข่หรือน้ำตาไข่ ไข่ขาวส่วนที่ติดกับเปลือกด้านใน ซึ่งแต่ละฟองมีอยู่ไม่มากค่ะ การแยกเอาเฉพาะน้ำค้างไข่ก็ต้องใช้ความละเอียดอ่อน กว่าจะได้ฝอยเงินจึงใช้เวลานาน นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ขนมฝอยเงินเหลือผู้สืบทอดน้อย พี่ป๊อบทิพยวัฒน์ภัทราคุณากร ชาวบ้านดอนแร่จังหวัดราชบุรี สืบทอดการทำฝอยเงินจากครอบครัวบอกว่าเหตุผลที่ใช้เฉพาะน้ำค้างไข่ เพราะทำให้เส้นขนมนุ่มอร่อย ไม่กระด้าง เมื่อโรยลงกระทะน้ำเชื่อมร้อนๆ จะได้เส้นสีขาวเงาสะอาดตา และไม่มีกลิ่นคาว เป็นภูมิปัญญาการทำขนมไทยโบราณที่สะท้อนการใช้วัตถุดิบอย่างรู้คุณค่าของคนไทยในอดีต
ถ้าน้ำค้างไข่มันจะทำให้เส้นนุ่มแล้วก็ขาวใสสมกับคำว่าฝอยเงินซึ่งเป็นขนมมงคลเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเราจะใช้เป็นในงานพิธีต่างๆแล้วก็มันจะเงาแต่แต่ถ้าเราใช้ไข่ขาวผสมมันจะออกสีจะออกครีมสีนวลสีมันจะไม่ไม่ใสคำว่าเงินมันจะต้องใสและเงาสะท้อนแสงได้แม่บอกว่าฝอยเงินมันมีมานานแล้วแต่ว่าที่รุ่นแม่เองนะก็ไม่ทำเพราะว่ามันได้น้อยหมายถึงว่าได้วัตถุดิบน้อยหาวัตถุดิบยากแต่นี้พี่ก็เลยถามเขาว่าแล้วจริงๆแม่ก็เลยเล่าคร่าวๆนะอันนี้จากผู้รู้หรือว่าบรรพบุรุษเล่าต่อมาว่าในอดีตอ่ะเขาก็คงใช้คือเวลางานบุญเขาก็ใช้เหมือนที่พี่เล่าไปเมื่อกี้นี้ว่าใช้ทั้งฝอยทองฝอยเงินคู่กันแต่ฝอยเงินตอนนี้ไม่มีใครทำ
ในอดีตขนมฝอยเงินเป็นหนึ่งในสำรับของหวานมงคลที่อยู่คู่กับฝอยทอง และเป็นที่แพร่หลายในชุมชนบ้านดอนแร่ ยามมีงานแต่งงานบุญขึ้นบ้านใหม่ ต้องมีฝอยเงินอยู่ในสำรับด้วยเสมอ หากปัจจุบันหายไปจากสำรับในพิธีมงคลแล้วค่ะ เด็กรุ่นใหม่ก็แทบไม่รู้จัก นี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้พยาบาลวัย ห้าสิบเอ็ด ปีนำสูตรฝอยเงินที่ช่วยแม่ทำตั้งแต่วัย เก้า ขวบ กลับขึ้นมาเผยแพร่ใหม่โดยนำความรู้ด้านโภชนาการ ชูจุดเด่นโปรตีนในไข่ขาวและไร้คอเลสเตอรอลมาเป็นจุดขายเรียกความสนใจจากคนรุ่นใหม่
ซึ่งพี่ก็พี่ก็เห็นมาตั้งแต่อยู่มายันชุนรุ่นของปู่ย่าตายายมาชั้นรุ่นแม่ของพี่เนี่ยเวลาคนว่าว่าขนมเนี่ยก็จะสั่งอย่างนี้ เพื่อไปประกอบพิธีทำบุญบ้านขึ้นบ้านใหม่แต่งงานเวิร์กช็อปในที่นี้พี่จะเน้นไปในเด็กรุ่นใหม่หรือถ้าคนรุ่นรุ่นเก่าที่สนใจพี่ก็อยากทำเพราะว่าเรื่องการทำขนมไทยมันเป็นเรื่องที่ยากและมีรายละเอียดเยอะเพราะฉะนั้นเวลาคนกินคนจะกินแต่เห็นแล้วเหมือนเหมือนอย่างกับฝอยเงินที่ตั้งอยู่เนี้ยหลายคนจะเห็นว่าอ๋อมันก็คือเนี่ยเป็นสีขาวๆแต่อยากให้มารู้ถึงขั้นตอนการทำตั้งแต่เริ่มล้างไข่
ทุกวันนี้ไม่ได้ทำฝอยเงินเป็นอาชีพนะคะ หากเพียงอยากใช้ความแปลกของฝอยเงินที่ต่างจากขนมไทยที่คุ้นเคย สร้างคำถามให้คนรุ่นใหม่อยากเรียนรู้ ลองลงมือทำไปพร้อมกับฟังเรื่องเล่าภูมิปัญญาขนมไทยที่บรรพบุรุษคิดค้น เป็นความรู้ที่แฝงไว้ในสำรับอาหาร
ความตั้งใจที่อยากจะให้ขนมไทยโบราณที่สืบทอดจากครอบครัวนี้ยังคงอยู่ค่ะ ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ พี่ป้อมก็จะมาทำขนมฝอยเงินที่ตลาดวัดนาหนองบ้านดอนแร่แบบนี้เพื่อที่จะให้ซุ้มเล็กๆซุ้มนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในการเผยแพร่ขนมไทยโบราณหากินยาก อิ่มมนต์รสวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ